ล่าสุดเกิดเหตุการณ์ช็อกในงานแต่งงานนะครับซึ่งเป็นงานวิวาห์เป็นงานที่มีความสุขเป็นงานที่น่าจะปลอดภัยนะครับเกิดขึ้นอีกแล้วเดี๋ยวผมจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังแต่ก่อนอื่นผมต้องยืนยันนะครับว่าสิ่งที่ผมนำเสนอว่าประเทศไทยทั้งปืนทั้งยาเนี่ยมันเกินเยียวยาแล้วแม้ล่าสุดผบ.ตร.จะบอกว่าพลเอกประยุทธ์มีบัญชาไปสั่งการนะครับให้ปราบอะไร ปราบปืนปราบยาแล้วล่าสุดก็ให้กระทรวงศึกษาธิการให้อาชีวะไปติดตั้งประตูหน้าต่างนิรภัยศูนย์เด็กเล็กโรงเรียนปฐมวัยสังกัดสปท.กระทรวงมหาดไทยทั่วทั้งประเทศแล้วก็ติดตั้งระบบเตือนภัยกล้องตรวจจับพฤติกรรมเสี่ยงส่งถึงตำรวจนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับแต่ตอนนี้มันเป็นวัวหายล้อมคอกหรือเปล่านะครับเป็นจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมหรือเปล่า เพราะทุกวันนี้มันยังมีข่าวเกี่ยวกับปืนกับยาทุกวันนะครับคนก็บอกว่าสื่อ นำเสนอเยอะก็มันจะไม่เยอะได้ไงก็มันเป็นเหตุการณ์จริงอะนะมันเกินควบคุมแล้วนะครับ การที่พลเอกประยุทธ์อยู่มา8 ปีกว่าๆเนี่ยมันการหนักเนี่ยมาดูข่าวงานแต่งเนี่ยนี่ล่าสุดเลยนะ ช็อกงานแต่งสิบเอกก่อเหตุดับสลดกลางพิธีวิวาห์เพื่อนสาวร่ำไห้ระงมตำรวจเร่งสอบสาเหตุนะครับเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นที่จังหวัดชุมพร นะ คือก็จัดงานแต่งกันในพื้นที่ของอบต.ตำบลสวีนะครับของคู่บ่าวสาวไปพบร่างผู้เสียชีวิตนอนหงายจมกองเลือด นะ เพื่อนสนิทในงานก็ต่างร่ำไห้นะครับ สอบถามสิบเอกเจนณรงค์นะอันนี้เห็นบอกว่าเป็นเพื่อนกันผู้เสียชีวิตก็คือสิบเอกเฉลิมชัยเอาประมาณนี้นะ ไม่อยากไปลงประวัติเขาเยอะนะสิบเอกก็เป็นอะไรอ่ะก็เป็นทหารเนี่ย ทหารแล้วก็เอาปืนเข้าไปในงานแต่ง แล้วก็ เอาละไม่ได้ยิงคนอื่นแต่ก็ยิงตัวเองอยู่ดีก็คือปืนมันก็คือความรุนแรงแล้วเอาปืนเนี่ยนะไปงานแต่งก็ต้องเอาปืนไปด้วยเนี่ยนะ คือมันพกพากันไปตามความรู้สึกตามอะไรคือก่อนที่จะไปวิเคราะห์ว่าเขาเป็นอะไรในจิตใจอะไรก็ตามแต่เนี่ยนะครับเอาปืนก่อน คือถ้าวันนั้นเขาหุนหันพลันแล่นคืออารมณ์เขาคงไม่นิ่งแล้วล่ะ ก็ดีไม่ใช่ดีก็คือเขายิงตัวเองสมมุติว่าอารมณ์มันพลิกนิดเดียวอ่ะ จังหวะมันเพลี้ยนิดเดียวอ่ะมันกลายไปเป็นยิงคนอื่นในงานแต่งขึ้นมายังไงงานแต่งมันไม่ควรมีปืนเข้าไป ตอนนี้ทางความคิดทางอะไรมันเละเทะไปหมดอ่ะเกินควบคุมเห็นไหมครับ เพื่อนเขาบอกว่า ก่อนเกิดเหตุขณะนั่งรับประทานอาหารแล้วก็ฟังบรรเลงนักร้องบนเวทีเพื่อนและคนรู้จักในโต๊ะเดียวกัน ใกล้ริมทางเดินข้างเสาอาคารโดยที่ตนกับเพื่อนนั่งใกล้กันแต่สังเกตเห็นว่าเพื่อนนั่งก้มหน้าดูโทรศัพท์ขณะเสียบสายชาร์จแบตกับตัวเสาอาคารไม่นานก็บอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น นะครับ ไม่เคยทราบมาก่อนว่าเขาเครียดอะไรใช้ชีวิตปกติหรือมีปัญหาลึกๆอะไรหรือไม่แม่ก็บอกว่าลูกชายลากลับมาถึงบ้านเมื่อวันที่5ตุลาคมแต่ส่วนใหญ่จะอยู่กับเพื่อนแล้วก็ไม่เคยเล่าอะไรให้ฟังนะครับคือสาเหตุมันจะเกิดมาจากอะไรก็เรื่องหนึ่งแต่วันนี้ คนมีสีนะครับทั้งทหารทั้งตำรวจเนี่ยจับปืนง่ายเอาไปได้ทุกที่ไม่ได้เกี่ยวกับการทำงานแล้วไปก่อเหตุจะยิงตัวเองก็สุดแท้แต่หรือบางทีก็ไปยิงคนอื่นหรือบางทีก็เอาไปยิงเอาไปกราดยิงผู้บริสุทธิ์มันเละเทะไปหมด เนี่ยเกิดขึ้นอีกเหตุการณ์หนึ่ง นะครับมัน คือข่าวทรงเนี้ยคนไทยเสพทุกวัน บางคนก็ไปโทษสื่อบอกโอ้ยสื่อเอาแต่นำเสนอแล้วให้ทำไงไอ้ผมยังบอกให้รู้นะไอ้สื่อเนี่ยมันบางข่าวเนี่ยแบบแรงๆแบบเนี้ยเขาไม่นำเสนอ ถ้าให้เวลาทั้งวัน มันมีนำเสนอทุกจังหวัดทุกวันนะข่าวยาบ้าข่าวความรุนแรง อันนี้เขาแค่เอาตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยนะ วันละนิดวันละหน่อยแต่มันคือความจริงไง พอสื่อนำเสนอก็บอกว่าอย่านำเสนอ แสดงว่าเราจะปกปิดความจริงกันเราไม่ยอมรับความจริงใช่ไหมว่าประเทศนี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมถึงบอกไงครับว่ามันเกินควบคุมแล้ว วันนี้ถ้าจะแก้ไขปัญหามันต้องรื้อทั้งระบบหมด นะครับ พลเอกประยุทธ์ให้ล้อมกรงใส่กระจกนิรภัยกับเด็กๆมาถึงจุดนี้แล้วนะประเทศไทยอ่ะ นะ โอ้โหนะครับบ้านเมืองไม่มีความปลอดภัยอ่ะมันบอกได้อย่างนั้นนะ บ้านเมืองไม่มีความปลอดภัยแล้ว เป็นทหารเนี่ย นะบริหารประเทศมา8 ปีเนี่ยปล่อยให้บ้านเมืองเป็นแบบนี้ได้ยังไงไหนบอกว่าเป็นชายชาติทหารไหนบอกว่ามียุทธวิธีมี วิสัยทัศน์ที่จะทำให้สังคมเนี่ยนะครับ มันปลอดภัยมันน่าอยู่เลือกสงบจบที่ตู่ไม่ใช่เหรอ นะ เละเทะหมดนะครับคุณผู้ชมจะเห็นข่าวแบบนี้ทุกวัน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  ไม่ใช่มาโทษสื่อมันคือความจริงที่มันเกิดขึ้นนะอยู่ที่ว่าจะยอมรับกันหรือไม่ครับ
ถ้าอยากสนับสนุนยุคลทีมข่าวยุคลนะครับอ่ะขายของหน่อยนะ แหนมยุคลครับชุดละ150 บาท สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะสั่งซื้อในกล่องข้อความก็ได้ ชุดละ150นะฮะแหนมยุคลสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านชุดละ150หรือสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับอยากมีสื่อปากแบบนี้นะครับเป็นเสียงเรียกร้องแบบนี้ก็รบกวนช่วยกันอุดหนุนสักหน่อยนึง นะครับทีมงานหลายคนนะต้องเลี้ยงดูนะครับเราไม่ได้ร่ำได้รวยเหมือนกับแม่ค้าพ่อค้าออนไลน์นะครับของหรูของแพงก็ไม่มีใช้กับเขานะ <laughs> เนี่ยอ่ะสื่อชาวบ้านนะครับ ชุดละ150 บาทนะวันหนึ่งทำไม่เกิน80 ชุด วันหนึ่งทำประมาณ60 ถึง 80หมดแล้วหมดเลยนะครับคิวก็ต้องเลื่อนถัดไปเพราะว่าสั่งเข้ามาเราก็เริ่มทำ1ชุดมี10 ชิ้นทำใหม่ๆสดๆนะครับไม่ใช่ขายของหาเงินอย่างเดียวรับประกันความอร่อยนะครับเป็นแหนมหมูนะแหนมหมูอันนี้เป็นพริกขี้หนูเห็นไหม พริกขี้หนูสวนใหม่ๆสดๆเลยแหนมหมู1ชุดมี10ชิ้นชุดละ150 บาทนะครับรายได้ก็ไปไหนล่ะครับเอามาทำข่าวนะครับเพราะว่า ต้องมีทีมข่าวไงนะมีทีมข่าวจ้างพนักงานจ้างแอดมินจ้างคนทำรูปภาพจ้างบัญชีเสียภาษีโอ้เยอะแยะไปหมดนะครับ นะอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดอ่ะถ้าสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจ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 เข้ามาได้เลยแต่ว่าถ้าพิมพ์สนใจเข้ามาเนี่ยมันอาจจะปนกับเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ปนอยู่กับไอ้คอมเมนต์ข่าวแต่ทีมงานเขาจะไม่เห็นถ้าอยากสั่งซื้อจริงๆเนี่ยนะฮะก็เข้าไปในกล่องข้อความ inbox ก็ได้ กล่องข้อความเพจ Easy ยุคลหรือว่า Normal ยุคลได้หรือด้านล่างมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมเห็นไหมฮะมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่คุณผู้ชมก็เข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะ ผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ผมขายอย่างอื่นไม่เป็นนะผมขายแต่ของที่ผมคิดว่ามันดี ซึ่งก็คือแหนมผมกินมาตั้งแต่เด็กแล้วนะครับแหนมบ้านผมเองเมืองปัวจังหวัดน่านนะครับถ้าจะให้ยุคลไปขายครีมอะไรแบบนี้ขายไม่ลงนะครับหน้าตาก็ไม่ได้ดีให้ยุคลไปขายไอ้อะไรอะยาเยอะอะไรต่างๆไอ้ของอะไรก็ทำไม่เป็นนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำเอาเงินผมไม่ได้ทำเอาผมไม่ได้ขายของเอารวยนะครับผมอยากมีรายได้เอามาเลี้ยงดูองค์กรนั่นเองนะครับแต่ว่า มันอร่อยไง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็กราบขออภัยนะสินค้าหลายๆอย่างที่ติดต่อผมมานะครับ ผมอาจจะเป็นประเภทแบบแปลกๆกว่าคนอื่นเขาหน่อยคือผมอันไหนผมไม่เอาหรอกอะไรอย่างเงี้ยถ้าของแบบพวกเครื่องสำอางยิ่งแล้วใหญ่นะครับหรือ อะไรอย่างอื่นนะผมยากนะผมไม่เอานะผมขายแหนมดีกว่านะครับถึงแม้จะมีคนดูถูกนะว่าโอ้ยแม่งเป็นนักข่าวเลยว่าขายแหนม <laughs> ก็ไม่ให้ขายให้ไปขายยาบ้าเหรอหรือยังไงครับนะก็ขายแหนมไงขายของถูกกฎหมายเนี่ย นะอร่อยเนี่ยนะครับไม่ได้ไปรบกวนไม่ได้ไปทำร้ายใคร นะครับ ไม่ได้ว่าไปขาย อะไรให้ไปขายอะไรนะ ขายเหมือนที่คนดังๆเขาขายกันเลยโอ้โหผมขายไม่เป็นหรอกอันนั้นนะครับพูดตรงๆนะ ยาก ผมกระดากปากเวลาผมไปขายของอะไรที่มันผมไม่ได้ใช้จริงๆหรือผมไม่ได้กินจริงๆอ่ะมันจะกระดากปากหน่อย นะ กระดากปากกระดากใจด้วยนะไม่เอา เอานี้แหละขายแหนมนี่แหละนะชุดละ150นะครับชุดละ150นี่150 บาท นะครับ อันนี้ก็อร่อยคุณผู้ชม ไส้อั่ว ไส้อั่วหมู ไส้อั่วสูตรบ้านแม่เพื่อน มีสองแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดชุดละ220ครึ่งโล ทำสดใหม่ทุกวันนะ ผมมาเก็บไว้ติดตัวตลอดผมชอบทานนะครับเวลาเจอใครก็ให้เป็นของฝากบ้าง นะ ไส้อั่ว สูตรบ้านแม่เพื่อนเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กแล้ว สมัยก่อนบ้านแม่เพื่อนคนนี้เขาทำนี่อร่อยไส้อั่ว นะพอเราโตมาเราเริ่มมีชื่อเสียงว่ากันง่ายๆอาจจะไม่ได้มากมายอะไรเราก็ นี่ไงเราก็เอาไส้อั่วมาขาย เดือนหนึ่งเนี่ยนะวันหนึ่งนะทำไม่เกิน40ชุดนะ เพราะว่า ทำเยอะมันเหนื่อย แม่ครัวที่เขาทำเนี่ยเขาแก่แล้วเขาอายุเยอะแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาทำเยอะเดี๋ยวเป็นลมเป็นแล้งมาเนี่ยนะมันจะลำบากอีกนะ แล้วทำเยอะเนี่ย ทำเยอะเดี๋ยวกลัวไม่อร่อย ของอะไรก็ตามแต่ทำเยอะไปความคิดผมเองนะผมกลัวไม่อร่อย มันต้องทำแบบเหมือนอาหารญี่ปุ่นนะที่เขาเรียกโอมากาเสะ โอมากาเสะโอมาซาเกะอะไรสักอย่างเลยนะครับโอมากาเสะโอมาซาเกะเนี่ยนะ เขาก็จะทำเห็นไหม เขาก็จะทำเป็นชิ้นชิ้นใช่ไหมมันเลยดูมีคุณค่าพิถีพิถันถูกไหมอันนี้ก็เหมือนกันวันละ40ชุดไม่เกินนะครับ มีแบบเผ็ดกับไม่เผ็ดเผ็ดก็ไม่เท่าไหร่เผ็ดก็ไม่ได้เผ็ดเยอะนะครับไม่ได้เผ็ดถึงขนาดโอ้โหกินไม่ได้เลยเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่เผ็ดผมเนี่ยจะกินแบบเผ็ด เพราะมันไม่เผ็ด <laughs> สำหรับผมนะแต่ถ้าแบบไม่เผ็ดเนี่ยมันจะจืดๆหน่อยอ่ะไม่รู้สิแล้วแต่คนนะแต่ถ้าซื้อไปแล้วมันไม่ถูกปากก็เติมน้ำปลาก็ได้เติมพริกป่นใส่ไปหน่อยมันก็ได้กินละ อร่อยจริงๆนะครับไส้อั่วเนี่ยผมเนี่ยเอาหัวการันตีเลยนะครับ ผมไม่เคยทานไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนเอางี้ดีกว่า เอาตรงๆเลยนะ เพราะผมเป็นคนเหนือ นะครับกินของพวกนี้มาตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยกินไส้อั่วที่ไหนอร่อยเท่าอันนี้มาก่อน นี่ขนาดไส้อั่วเนี่ยนะทำแพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ แพ็คแช่แข็งแล้วส่งนะ ถ้ากินตอนที่เขาทำเสร็จเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชมครับเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมต้องโม้แบบนั้นเลยอ่ะ แต่อันนี้ขนาดแพ็คนะแช่เย็นนะยังอร่อยเลยชุดละ220สนใจก็พิมพ์คำว่าสนใจเข้ามานะครับ หากินยากครับอร่อยแบบเนี้ย ผมย้ำกับคนทำเลยนะย้ำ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  ห้ามทำให้คุณภาพเปลี่ยนไปจากที่ทำกันวันแรกห้ามเด็ดขาด มีอะไร คับข้องใจมีปัญหาอะไรก็ตามแต่อยากจะนู่นนี่นั่นให้มาคุยกับผม อยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรให้มาคุยกับผมแต่ของต้องเหมือนเดิม ของต้องเหมือนเดิม นะครับ มันก็เลยอร่อยเหมือนกับตอนที่เราอยู่อารมณ์มันจะเหมือนกับว่าที่บ้านส่งกับข้าวมาให้เรากินน่ะเด็กต่างจังหวัดจะเข้าใจความรู้สึกนี้เหมือนเรามาทำงานมาเรียนหนังสือกรุงเทพเนี่ยมันจะอารมณ์เหมือนกับว่าไปเดินตลาดแล้วก็ซื้ออะไรก็ไม่อร่อยเลยเว้ย ไม่เหมือนกับที่บ้านส่งมาให้กินของผมแบบนั้นเลยนะ ไส้อั่วเนี่ย220ผมบอกก่อนนะครับวันหนึ่งทำไม่เกิน40นะครับ ถ้าวันไหนไอยอดออเดอร์สั่งเกิน40ผมก็ไม่รับละ ผมก็จะบอกให้ทีมงานบอกว่า ก็ เป็นคิววันถัดไปนะคะเป็นคิววันถัดไปนะครับรอหน่อยนะของดีต้องต่อคิวนะ ถ้าผมทำเยอะๆมันไม่อร่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมันจะเก่า นะมันจะเก่าเราทำแบบนี้แหละรับประกันความอร่อยเลย นะ220นะขออนุญาตโม้หน่อยเถอะนะไส้อั่วเนี่ยชอบมากเลยนะ จะให้ไม่โม้ได้ยังไงนะครับ คือถ้าให้ผมไปขายครีมอย่างเงี้ยคุณผู้ชมผมขายไม่ได้นะที่มีหลายคนจะเอาให้ผมมาโฆษณาเนี่ยนะครับผมทำไม่ได้หรอกอย่าเลยนะ เดี๋ยวของคุณจะเสียเปล่าๆอ่ะนะเสียชื่อเปล่าๆอ่ะอย่าเลย นะอย่าเลยผมก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นด้วยนะครับอันไหนที่ผมไม่ได้ใช้จริงเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยนะครับ ที่เขามาจ้างให้รีวิวเนี่ยผมจะพูดไม่ได้เลยเพราะว่า ไม่รู้สิกลับบ้านไปก็รู้สึกผิดอ่ะเพราะว่ามันเหมือนโกหกตัวเองอ่ะโกหกคนดูอ่ะ นะไม่เอาไม่เอายังไงก็ไม่เอา นะเอาเงินมากองเป็นล้านก็ไม่เอา พูดเรื่องจริงนะครับ เอาเงินมากองเป็นล้านให้จ้างให้ไปทำงานนู่นนี่นั่นแต่ มันรู้สึกไม่สะดวกใจมันก็ไม่เอามัน ก็เลยมาขายแหนมดีกว่า มีแหนมนะ นี่แหนม150มีแหนมไส้อั่ว เนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีนะเนื้อแดดเดียวทอดหมูแดดเดียวทอดก็มีอะไรอีกอะ กล้วยฉาบของขาดนะ น้ำพริกแมงดากับน้ำพริกปลาร้า นะ สั่งมาได้เลยนะครับเนี่ยไลน์ พิมพ์สนใจเข้ามาก็ได้หรือเข้าเป็น inbox กล่องข้อความเพจ EasyYukhon หรือว่า Normal ยุคลก็ได้นะครับขายของตามสไตล์ผมนี่แหละขายได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับก็ได้อยู่นะก็ได้วันหนึ่งก็ได้หลายสิบชุดอยู่หลายเป็นร้อยอยู่ เป็นสิบเป็นร้อยชุดอยู่รวมๆกันเนี่ยนะ100 กว่าชุด100 กว่าชุด ก็ขอบพระคุณมากนะครับไม่โลภอ่ะ มีคนมาถามว่าทำไมไม่คิดจะขายเป็นวันละพันๆชุดอ่ะ ไม่ทำอ่ะ นะไม่ได้เก่งขนาดนั้น ไม่ได้เก่งขนาดนั้น ทำตามเท่าที่ ทำได้นี่แหละนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อน นะครับ โอเคนะ เจอกัน เรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์พิสูจน์ฝีมือรัฐบาลถ้าคุณปราบไม่ได้คุณทำอะไรไม่ได้ผมว่านั่นแหละคือคำตอบอย่ามาโม้กันเลยนะ แล้ว อะไรเวลาพูดถึงนโยบายเนี่ยต้องเอาที่มันเป็นสมองอะนะที่มันเป็นวิสัยทัศน์อะ ไม่ใช่นโยบายแจกแล้วก็มาโม้เป็นผลงานใครมันก็ทำได้นะครับนะ ลาไปก่อนนะฮะขอบพระคุณอย่างสูงที่สนับสนุนและก็อุดหนุน สวัสดีครับ